นอกจากในซอยนะครับ ริมถนนก็ยังมีขายเยอะแยะเลย นี่ เครื่องเงินก็มีนะจ๊ะ นี่ ขายกัน แบบว่าใส่ตู้เต็มเลย นี่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ด่าน ชายแดนแล้วนะครับ ข้ามไปฝั่ง พม่าแล้วนะฮะ อันนี้คือด่าน สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกายอัพทูมี Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตลาดแม่สายกันนะครับ นี่ซึ่งอยู่ด้านหลังเราเลยนะฮะ ซึ่งมีของให้จับจ่ายใช้สอยมากมาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง ไปเลยจ้า นี่นะครับ ร้านค้าก็จะ เยอะเลยนะฮะ เพราะตอนเย็นเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะมีเป็นแบบว่าเป็นตลาดกลางคืนอีก มาตั้งอีกนะฮะ นี่ก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้า นี่ตัวละ100เอง เสื้อผ้าตัวละ100น่าสนใจอยู่นะ นี่ อันนี้ก็โซนตลาดแม่สายเนาะ อันนี้ นี่เขาขายลูกพลับด้วย ไอ้ลูกบ๊วย สามรส นี่กระเทียมโทนจ้ะ นี่กระเทียมโทน ถั่วปากอ้า นี่นะครับ มีของเล่นมากมายเลย ของกินก็มี นี่เสื้อผ้า นี่ ไหนไหนไหนนี่นี่นี่ <laughs> มาหาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมได้แถวนี้ <laughs> แท้แท้ไม่แท้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะฮะอันนี้ของแบบว่า น่ากินมาก นี่ เสื้อผ้าออกกำลังกายก็มี เสื้อผ้าพื้นเมืองก็มีนะจ๊ะนี่ ผ้าขาวม้าผืนละ99 บาท นี่เครื่องใช้ไฟฟ้าเพียบเลยจ้ะนี่ แว่นตาก็มี นะฮะฝั่งนี้ดูนี่ ไมโครโฟน นะฮะรองเท้ากีฬาก็มี ของกินเพียบ นี่ มาม่าจากอะไรอะจากเกาหลีเหรอ เดี๋ยวนี้หาซื้อกินกันได้สะดวกสบายมาก นะฮะ นี่ ไฟเอ่ยรองเท้าเอ่ย เพียบเลย นี่ชุดกีฬา ใครจะปั่นจักรยานว่ายน้ำมีหมด นะฮะ นี่เราเข้ามาอีกซอยนะฮะ ซอยนี้ก็จะมีพวกเสื้อผ้าพวกของเด็กเล่น ของเล่นเพียบ ผ้าห่มก็มีขายนะครับนี่ ตุ๊กตามีเพียบ เสื้อกันหนาวตัวละ150เอง ถูกนะ นอกจากในซอยนะครับ ริมถนนก็ยังมีขายเยอะแยะเลย นี่ เครื่องเงินก็มีนะจ๊ะ นี่ ขายกัน แบบว่าใส่ตู้เต็มเลย นะฮะ นี่ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ด่าน ชายแดนแล้วนะครับ ข้ามไปฝั่ง พม่าแล้วนะฮะ อันนี้คือด่านแม่สายเนาะ ตรงนี้ก็เป็นด่านชายแดนนะครับ แม่สาย นะฮะ ตอนนี้ปิดด่านอยู่ นะครับ ก็ การเข้าการออกก็จะไม่ได้เหมือนมาก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็จะปิดด่านอยู่ เดี๋ยวเราเดินไปในโซนนู้นอีก นะฮะ บวยขายกันเยอะแยะเลย ตรงนี้สะพานท่าขี้เหล็กนะฮะ ที่เขาข้ามไปฝั่งพม่า แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ อำเภอแม่สายนะครับ ฝั่งชายแดน ท่าขี้เหล็กนะครับ ที่ว่าช่วงนี้เขาปิดด่านนะครับ ก็คือจะไม่มีการข้ามไปข้ามมานะครับ แล้วก็บรรยากาศ ที่ <coughs> ตลาดแม่สายอย่างที่พาไปชมมานะครับ ก็ยังสามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่โอเคเราเที่ยวได้แบบสบายๆแล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ